คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมประจำเดือนกันยายน ณ ห้องประชุมชูวงศ์ ชั้น 5 กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 12 กันยายน 2568 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมชูวงศ์ ชั้น 5 กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ประธานคณะกตตร.จังหวัดสมุทรปราการ มอบหมายให้พลตำรวจตรีวิชิต บุญชินวุฒิกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในการประชุมบริหารประจำเดือน กตตร.จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสุดใจ จิรยาภากร ประธานที่ปรึกษา กตตร.จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมคณะกตตร.และที่ปรึกษากตตร.ภจว.สมุทรปราการ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในสังกัด เข้าร่วมประชุมโดยในวาระก่อนการประชุมได้ดี การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้กับสถานีตำรวจภูธรบางเสาธงที่นำโดย พันตำรวจเอกโสพล มงคลโสพลรัตน์ ผู้กำกับการพร้อมชุดสืบสวน และจับกุมกรณีจับกุมผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิต ซึ่งจับกุมได้อย่างรวดเร็ว การประชุมเตรียมงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการของข้าราชการตำรวจในสังกัดภจว.สมุทรปราการ ซึ่งในปีนี้มีจำนวน 54 นาย และจะมีงานเลี้ยงเกษียณขึ้นในวันที่ 17 กันยายนนี้ การสรุปผลงานในรอบปีของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ โดยนายสุดใจ จิรยาภากร ประธานที่ปรึกษา กตตร.จังหวัดสมุทรปราการ กล่าวว่าวันนี้เป็นการประชุมใหญ่ เพื่อสรุปผลงานในรอบปีของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ และร่วมแสดงความยินดีกับพลตำรวจตรีวิชิต บุญชินวุฒิกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้รับตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 และพันตำรวจเอกชูตระกูล ยศมาดี รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้บังคับการ ภาพ ข่าวรุ่งธรรม
บอก200,000ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวเราหารกัน
ความยินดีกับ ผู้การวิชิตบุญชินกุล แล้วก็ อีกท่านหนึ่งที่ผมเรียกพี่ชู เราเนี่ยแข็งแกร่ง เหมือนเดิม